มีหลายคนถามรักเข้ามาเยอะเลยนะ ว่าอยากจะใช้ครีมให้มันเห็นผลนะต้องทำยังไงดีขั้นแรกต้องรู้จักสภาพผิวแล้วก็ปัญหาผิวของตัวเองให้ดีก่อน แล้วก็เลือกครีมที่มันตรงกับปัญหาผิว สุดท้ายเลือกครีมมาไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาผิวตัวเองเลย มันก็รู้สึกไม่เห็นผลอยู่ดีตั้งแต่แรกปะสองเลยมันต้องใช้อย่างเพียงพอแต่ครั้งแล้วก็เจอคนที่ซื้อครีมมาแพงมากเลย แต่พอแพงเกินแล้วก็เสียดายแล้วก็มาใช้ทีละหยด2หยดใช้บ้างไม่ใช้บ้างสุดท้ายมันก็ไม่เห็นผลอยู่ดี เพราะว่าปริมาณที่ใช้ต่อครั้งมันไม่เพียงพอที่ทำให้มันเห็นผล ซึ่งปริมาณที่จะทำให้เห็นผลมันคืออย่างน้อย 1 ml ต่อการใช้งาน 1 ครั้ง แปลว่า 50 ml ภายใน 50 วันมันก็ต้องหมดแล้วไหมอะ3เลยถ้าสมมติว่าใช้อย่างเพียงพอแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ทาทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอ มันไม่มีความสม่ำเสมอในการออกฤทธิ์แล้วมันจะเอาอะไรไปเห็นผล เพราะฉะนั้น 3 ข้อหลักๆ ที่จะทำยังไงให้ใช้ครีมแล้วเห็นผลคือ 1 ซื้อให้มันตรงกับปัญหาผิวตัวเองก่อน 2 ใช้ในปริมาณที่มันเหมาะสมที่มันจะเห็นผลด้วยและ 3 ทำทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อให้ระดับการออกฤทธิ์คงที่และทำให้ผิวของเรามัน healthy สม่ำเสมอทุกๆวัน และมันถึงจะเห็นผลนะจ๊ะ